คณะอันดับหนึ่งที่เด็ก 68 สมัครเยอะที่สุดเกือบ 10,000 คน ก็คือคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ ใครอยากเข้านิติอยากรู้ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ จบมาเนี่ยจะตกงานไหม และถ้าอยากเข้านิติต้องสอบวิชาอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้พี่วันจะสรุปให้ฟังค่ะทุกคนค่ะสำหรับคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะค่าเทอมเนี่ยไม่แพงค่ะ อยู่ที่ 14,300 บาทค่ะ อัตราการสำเร็จการศึกษาอยู่ที่ 70%ค่ะ ส่วนอัตราการได้งานก็คือ 91.88%ค่ะ เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยตกงานค่ะ ส่วนเงินเดือนที่หลายคนอยากรู้นะคะ นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ เงินเดือนเบื้องต้นนะคะ ก็คือ 21,900 บาทค่ะ และถ้าน้องนะคะอยากเข้านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ วิชาที่น้องต้องสอบมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ 1 ก็คือวิชา TGAT นะคะ ซึ่งมีค่าน้ำหนักสูงถึง 50%ต่อไปค่ะจะเป็น A-level สังคมไทยแล้วก็อังกฤษอย่างละ 10%ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายทุกคนค่ะจะเป็น A-level คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 อันนี้มีค่าน้ำหนักอยู่ที่ 20%ค่ะ โดยที่คณิตศาสตร์ประยุกต์ 2 นะคะ น้องสามารถเปลี่ยนไปคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 หรือภาษาต่างประเทศตามนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะพี่วันย้ำนะคะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยเด็ก68 สมัครเกือบ 10,000 คน แต่ว่ารับจริงๆเพียงแค่ 370 เท่านั้น ฉะนั้นใครที่อยากเข้านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ แนะนำให้เริ่มอ่านได้เลยค่ะ โดยเฉพาะวิชา TGAT เพราะมีค่าน้ำหนักสูงถึง 50%คณะถัดไปอยากให้พี่วันเนี่ยมาแนะแนวคณะอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะดี